คำแพ้แลบานที่สวนโต้งธาตุนะครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับผม ที่จะไป ทาง สันป่าตองนะครับตรงนี้ไป จอมทองนะฮะพอดีมี ทุ่งดอกคอสมอสอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดให้ ท่านได้ชมได้พอได้ชมความงามของดอกคริสต์มาสกันครับผมมาแล้วครับไปชมกันได้เลยครับผม นี่ครับ ถนนสายหนึ่งศูนย์แปดครับ ห่างจากตัวอำเภอสันป่าตองมาบดบดไกลเท่าไรครับเนี่ย คำแพร่แร่บานที่สวนต้งธาตุเนี่ยฮะเอาละครับพาไปชมดอกไม้กันครับผม ดอกคอสมอส นี่ครับ อย่าลืม ร่วมบริจาค ค่าน้ำค่าไฟค่าเมล็ดพันธุ์ค่าดูแลรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ด้วยนะครับนี่ เรามีตู้ให้เราบริจาคก็ร่วมกันอนุโมทนาได้เลยครับสแกนได้นะฮะ มีข้อปฏิบัติอยู่ครับผม ข้อปฏิบัตินักท่องเที่ยวไม่ลักทรัพย์แปลงดอกไม้ไม่นำสิ่งเสพติดมึนเมาเข้ามาดื่มไม่ประพฤติ ลามกอนาจารไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมระมัดระวังอากาศร้อนเจ็บป่วยฉุกเฉินโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ รักษาความสะอาดนะครับเอาไปชมดอกคอสมอสกันครับผม มีแปลงใหญ่ทีเดียวครับ รู้สึกตอนนี้จะปิดซะแล้วแล้วฮะ เวลานี้ จะหกโมงเข้ามาแล้วครับผม เดินเที่ยวได้อยู่นะครับอ่าแล้วผมจะพาเที่ยวชมครับ ดอกคอสมอส เป็นพื้นที่กว้างทีเดียวครับ เนี่ยสวยงามไหมครับ เนื้อที่ก็ประมาณ อ่าประมาณเอานะครับ อ่าสักสามไร่หรือห้าไร่ประมาณนี้แหละครับผม ดอกคอสมอสกำลังบานทีเดียวนะครับ อ่าสวยไหมครับผม ดูภาพกว้างมุมกว้าง อากาศจะครึ้มๆไปนิดนึงครับ ดอกคอสมอสก็บาน หลายสีฮะสีชมพู สีม่วง สีชมพูนี่ชมพูนี่ชมพู ขาวอมชมพูนะฮะหลายสี สีสันนะครับสวยงามทีเดียวครับผม นี่ฮะ สีขาวก็มีนะครับ อืม นะครับผม ไปดูทางโน้นกันหน่อย นะครับ เอาเข้ามาชมได้เลยครับผม อ่าเขาปิดซะแล้วนะฮะ มา ค่ำไปหน่อยนึง <laughs> ก็บอกเป็นหยังนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ เนี่ยพื้นที่กว้างเขามี ทางเดินนะฮะ แต่ก็ปิดประตูล็อกซะแล้วนะครับผม มาค่ำไปนิดนึงนะฮะ งั้นท่านก็มาเดินมาชมได้นะครับ มีทางเดินไว้อย่างเงี้ยฮะ มาชมกันได้นะครับ นี่ฮะสวยงามทีเดียวพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปได้ ครับ อืม อืมอันนี้อันนี้นี่ไม่ใช่คอสมอสนะครับ หญ้าหญ้างวงช้างเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผม อืม ครับ ที่เห็นสีเหลืองโน้นปอเทืองครับปอเทือง นี่ฮะ งามแตะงามว่านะฮะดอกไม้เนาะ สีสดใสลู่ลมเล่นลม อืมครับ ครูพยนต์ channel พาท่านมาชมครับผม เนี่ยก็คงจะบานสะพรั่งไปอีกหลายวันอยู่นะครับมีดอกตูมดอกบาน เอ้ย ลมมาสวยงามทีเดียว ลู่ลมเล่นลม สองฝากนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ อืม มาแอวมาชมได้เลยครับ ช่วงนี้ฝนตกแล้ว ครับ ฝนตกอากาศเย็นสบายแล้วนะฮะ ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งทีเดียวนะ งามก็ครับ อืม งามแต๊งามว่า นะครับเนาะก็คงจะ พาท่านมาเที่ยวชม ดอกคอสมอส ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอหาโอกาสแวะมาเที่ยวนะครับถ้า เดินทางจะไปที่อำเภอสันป่าตองนี่นะครับเดินทางมาจาก อำเภอ ดอยหล่อนะครับก็แวะได้เลยข้างทางตรงนี้ แต่ถ้าท่านเดินทาง จะไปสันป่าตองต้องยูเทิร์นก่อนนะครับยูเทิร์นก่อนแต่ถ้ามาจากเชียงใหม่ แวะได้เลยครับ นะออกจากตัวอำเภอสันป่าตองมาบ่ไกลครับ มันจะมีป้ายขนาดใหญ่ให้ ให้ดู สถานที่นี้นะครับเนาะ เออเอาละครับ เออ ผมไว้แค่นี้ก่อนครับครับขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พี่น้องเราทุกทุกท่านครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ